แบบ อย่าเล่นสเก็ตครับโตแล้วนะ
เมื่อกี้มึงยังเล่นอยู่เลยมา
บอกให้เก็บสเก็ต
เฮ้ยโปโลมานี่ดิน้อง
ครับพี่
ป้าเองป้าเองเล่นนู้นอ่ะป้าเองวอร์มผักฉลามอยู่ข้างๆอ่ะน้อง เห็นปะป้าเองอ่ะ
เห็นครับพี่
ได้คุยกันยังคุยกันยังดีกันยังดีกันยังอันเนี้ยล่าสุดนี่เป็นไงครับดีกันยัง
เอ่อ ยังไม่แน่ใจเลยครับพี่
ดื่มด่ำเต็มที่แล้วฮะน้องเมื่อวาน ดื่มด่ำยัง
อะไรอะไรนะพี่
ดื่มด่ำเต็มที่แล้วฮะ
ฮะ
หมายถึงว่ามึงดื่มด่ำแล้วใช่ไหมเมื่อคืนเนี้ยเต็มที่แล้ว
ดื่มด่ำอะไรไม่มีพี่ ไม่มีจริงตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ทรงเองกับแจ็คนี่เหมือนพ่อลูกกันเลยน้อง เหมือนจัดอะ
ครับพี่
พ่อเองไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
วินเทอร์เอาเอเนจีดิ้ง เลข เก้าสองสี่
อ๋อเขินเองเหรอเห็นเองเองอยู่เปล่าเราเลยไม่เข้ามาใช่ไหม
ผม
เขินเองอะดิ
ผมผมจะโดนอีกแล้วนะพี่
ป้าเอาข้าวมาหน่อยป้า
ผมเนี่ยกำลังจะขอเอเนจีดิ้งพี่ข้าวผมผมเที่ยง เก้าสองสี่พี่
ป้าเองงอนเรื่องอะไรนี่
เรื่องเรื่องเดิมเลยครับพี่
เรื่องผู้หญิงแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่เมื่อวาน
นะครับมี energy drink ไหม
ว่าไงนะครับป้า
มี energy drink ไหม เก้าสองสี่
พี่ดิ้งเหรอพี่เพิ่งให้โชคไป
เลขเลขอะไรปั๊บ
เก้าสองสี่
ใครมีข้าวมั้งอ่ะ
เพิ่งให้โชคไปเมื่อกี้เหมือน
ไม่มีครับ
เลขเลขอะไรครับบาง
เลข หนึ่งสี่หกครับ
เทเลอร์มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างยกเว้นตังค์
เดี๋ยวจานเดียว เดี๋ยวจานเดียวครับเดี๋ยวจานเดียว
มีทุกอย่างยกเว้นตังค์
ไม่มีทุกอย่างยกเว้นข้าวตอนนี้
เอออะไรมีหมดอ่ะ แต่ยกเว้น
เป็นไงครับมีใครได้ไปอันนี้ยังครับ ไปก่อสร้างงานก่อสร้างไหมครับ ดีไหม
ไปไป
ไปแล้ว
น่าจะไปกันเกือบทุกคนแล้วครับ
เหมือนเขายังปรับปรับระบบอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอีกมิติหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ย
แต่คนก็ยังอยู่ตรงนั้นเยอะนะ
เพื่อนไอ้เหี้ยนั่นเฮ้ยไอ้เหี้ยแคมป์มาไปแหละเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เพื่อนทรงนายโคตรแคมป์อ่ะคืออะไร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 
ต้องเรียกว่าเท่าแก่นะ
ทรงโคตรแคมป์อ่ะเฮ้ยเป็นแรงหนาเนี่ย
พี่อย่าพี่พี่อย่าตะโกนเยอะพี่เจสพี่อย่าตะโกนดิโอ้โหเดี๋ยวอักเสบอีก
เป็นหนักกว่าเดิมพี่ไม่เอา
เออพี่อย่าตะโกนดิพี่
เจนไม่เอาเพื่อนเจน
เอานี่เอาเอามานี่เปียกเปียกเอามานี่ให้มันนอนให้มันนอนฟังก็ได้ไอ้เหี้ยน่ะไอ้สัตว์มึงแซวมึงแซวผู้รับเหมามึงก็โดนดิเหี้ยมึงเป็นแค่แคมป์อ่ะไอไอไอเจ็ด
จริงพี่ผมยังเห็นพี่ไปนั่งทำงานอยู่เลยพี่พี่เจสที่ไทยอ่ะ
โอ้ โดน สู้ไว้เพื่อนเจ็ดแล้วเกิดไม่ได้เว้ยเพื่อน
พี่พี่ดาพี่พี่ไม่ไปฉาบปูแล้วเหรอพี่
โอ้ไม่ไหว
กดดิกดดิเรียกหมอดิไอ้เจ็ดเรียกหมอดิ มีใครได้กล่องตีวุ้นไหมครับจากอันเนี้ยจากสายงานอ่ะ
ไม่ไม่ได้เลยครับพี่
ไม่ได้ครับ
ผมได้แต่คลิปตัวไหนอ่ะพี่
ใช่หรอ ได้เยอะปะมีนอกจากพี่อยู่อ่ะ
ผมได้สามอันอ่ะ
โหเอาดีสามอันนี่ใช้เวลากี่กี่อันนี้ครับ
คืออะไรไอ้เหี้ยเสี่ยว
ประมาณ
จะไปใช้คำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวคืออะไร
อ๋ออยู่อยู่ที่ดวงใช่ป่ะพี่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับอยู่
ดวงล้วนเลยพี่
หมาผมตาย
คนให้เป็นอะไรเสีย
ฮะ
แต่ถ้าฟาร์มนี่
ข้าวหมด
ลงแดงครับอันนี้ลงแดงครับไม่ได้ไม่ได้กินน้ำท่อมครับลงแดงตาย
โอ้โห
ข้าวหมดครับ
พี่ร้อนป่ะเปียกพี่ร้อนป่ะเปียก
ผมไอ้นี่ครับผมไม่ได้ข้าวหมดผมไม่ได้ข้าวหมดผมไม่ได้ข้าวหมด
ดูครับดูดูดูเอาหมอดูเสียงมันดิปากเบี้ยวแล้วครับไม่ได้กินนานจัดลงแดงปากเริ่มเบี้ยวแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องละ
ฉีดยาด้วยครับ
โอเคครับ
ฉีดยาด้วยครับหมอเอ้าผมบอกว่าผมผมไม่ได้อันนี้ผมผมไม่ได้หิว โอ้ผมเสียข้าวฟรีเลยเนี่ย
ไอพี่เมื่อกี้เขาดำเสร็จพี่เจสอ่ะ
คืออะไรเนี่ยหมอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปียกเลยเปียกเลย
ไอเปียกฆ่ากูเลย
เมื่อกี้เป็นไรอะเป็นอะไรตายวะ
ไอ้แจ็คแทงผม
เป็นอะไรสลบ
เปียกเปียกไปนั่งข้างพี่เปียก
หมอขอตัวนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ขำฟรีนะไอ้สัตว์ได้เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
เอาโปโลเองคุยกับหัวหน้างานเองเองยังเนี่ยหัวหน้างานเองอะ
ครับพี่
คุยยังเป็นไงบ้าง
เปียกโดนโดนโดนแขนไอ้เปียกเลยโดนแขนตาย
โอ้เด็กเดินเหี้ย
โอ้โหเหี้ยเบาหวาน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เอ้ยมึงจะดันทำไมมึงดันกลับเข้าไปดิเปียกน้อง
ไอ้เหี้ยนวดขานะใช่ไม่ใช่เอาขาทับไอ้เหี้ยร้อยสี่สิบ
โอ้โห
รู้สึกไงรู้สึกไงน้องเวลาโดนอะ
ไอเปียกเปียกเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังไม่เลิกจังไรนะไอ้สัส
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้ใครไม่มีปลาลามเดี๋ยวไว้ก่อนเลยครับเหม็น
ไอ้ดาบไอ้ดาบอะคืออะไร
เอ้าคือ
ไอ้ดาบไอ้ดาบเดินมาข้างหน้าหน่อยเพื่อนดาบ เย้
ว่าไงเพื่อน
เขาหล่อ นายเดินไปหาแจ็คดิเพื่อนเย้นายเขาหล่อ
เพื่อนแจ็ค
เอาง่ายๆนายทำอะไรผิดมานายสารภาพบาปเลยเพื่อนเอาง่ายนายนายนายมองแจ็คเหมือนโบสถ์อะนายลองสารภาพบาปดูเพื่อน ว่านายทำอะไรมา
อะไรนะ
พูดไปเพื่อนพูดไปพูดไปนายสารภาพบาปไปแจ็คเร็ว
เปียกดันกูเฮ้ยมึงจะดันกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โทษทีเพื่อน
ขำด้วย ขำด้วย เขาขำพี่เดย
สารภาพบาปสารภาพบาป สารภาพบาปเพื่อน
ป่วยกูนั่งไหนมาเบียดกูไปไอ้เหี้ยเปียก
ใจเย็นเพื่อนแจ็คแต่ละเพื่อน
เจนพี่เจนพี่เยอะเหรอ
คืออะไรคืออะไร ไอ้แจ็คนายเห็นเพื่อนผมไหมเนี่ยเพื่อนไอ้ดาบยืนอยู่ข้างใน
เฮ้ยมึงจะคุยอะไรคุยแกมึงจะมาสนใจกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เออคนเขารอกันอยู่ไอ้เหี้ยมานั่งสนใจกูกูจะนั่งเฉยๆไอ้เหี้ย
คืออะไร
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์มึงอะเป็นเหี้ยอะไรมึงอะคืออะไรคืออะไรคือคือเหี้ยอะไร
เฮ้ย
คือเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะคือเหี้ยอะไร
เอออย่าเพื่อนเดี๋ยวผมรู้ว่านายเราวิชาใหม่เพื่อน
กูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์กูจะนั่งเฉยๆกูเป็นเหี้ยอะไร
โอ้นายมีป่านายเอาใหญ่เลยเพื่อน
โห นายมีไหมเพื่อนเจ็ด
คืออะไร แล้วมึงมีไหมเพื่อนมึงมีไหม
ผมจะได้แล้วเนี่ยเพื่อน
เย้
เปียกถมดีตรงนี้หน่อยเนาะ
สองวันสองวันแค่เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนกูจะพูดมึงก็หุบปากหน่อยดิไอ้เหี้ย
โทษโทษเพื่อน
ว่า เออเป็นไงบ้างโปโล เป็นไงสรุปดียังกับหัวหน้างานอะ อยากอยากแต่งงานไหมล่ะอยากแต่งงานไหมล่ะกับผู้หญิงที่เองรักอะ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
ว่าไงเพื่อน
เองเอาขอไปเองเนี่ยว่าไปให้แต่งงาน
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
พ่อพ่อบุญธรรมเองอะ
แจ็คว่าไงเพื่อนแจ็ค
พ่อเลี้ยงแจ็คเองอะ
โอ้โหโดนปั่น
พี่แจ็คพี่พี่แจ็คครับพี่
คืออะไรคืออะไร ทำอะไร ไอ้เหี้ยเป่าเป่าไอ้เหี้ยอะไร โอ้โหได้ก็ดังนั่งหาปลาสวายแล้วเพื่อน
ใครดำน้ำอ่ะพี่
นั่งนั่งบ้วนหาปลาสวายแล้วเพื่อนได้อะ
อะไรเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน
สรุปเองอยากแต่งงานไหมโปโลกับผู้หญิงที่เองรักอะ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
เองก็ขอเอาขอแบบสินสอดพ่อเองอะ พ่อเลี้ยงเองอะ
เออ
คืออะไรคืออะไร โอ้โห กระดูกแตกอะเพื่อนดูดเยอะเกินปอดกระดูกแตก
โห
มึงฟังเพื่อนกูพูดไอ้เหี้ย
ยี่สิบเอ็ด
เพื่อนกูพูดไม่ฟังเลยไงสัตว์
ห้าพอดีเลย
จริงเพื่อน
สนใจไหมโปโลยังไงเรื่องความรักเนี่ย จะได้ทำให้มันแบบว่าถูกกิจจลักษณะดีไหม เรื่องแต่งงานของเองอะ
ไม่ครับพี่
เปียก
เอาเองไม่อยากแต่งงานเหรอ
ไม่ครับพี่
หรือว่าเองหรือว่าเองแต่งงานไปแล้วเองจะลันลา
มึงนั่งทับขวดเหรอไม่ใช่เหรอโอ้โหโคตรอ้วน
เปียกถ้ามึงติดตลก
ลันลาไม่ได้หรือว่าอะไร
ไอสัตว์ มึงเห็นเพื่อนกูพูดเดี๋ยวบ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวแพ้มคุยอะไรแย่วะ
อยากแต่งไหมโปโล
ไม่อยากครับไม่อยากพี่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันมันคุยหลายคนไม่ได้ใช่ไหมน้อง
เหี้ยเปียกโดนด่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับพี่คือ
ถ้าอยากแต่งบอกแจ็คได้นะเรื่องแต่งงานอ่ะ แต่งเปล่างานอ่ะ
ไม่ไม่ครับพี่ไม่แต่งครับพี่
เดี๋ยวจัดให้เลยในเนี้ย จัดงานแต่งให้เองเลยเอาไหม
ไม่เอาครับพี่
จัดให้ใหญ่ๆอ่ะ
ไอไอโปโลโปโลน้องพี่ถาม
ครับพี่ครับพี่
เอาแบบตอบตอบตรงๆได้ไหมว่าแบบ เองอยากแต่งปะ เพราะว่า
ไม่อยากครับพี่ตรงๆ
ไม่พี่รู้เองใจเองอยากแต่งอยู่แล้วน้อง บอกบอสก็ได้บอกแจ็คก็ได้น่ะ ตรงๆเว้ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสนอหน้าบอกกูไปกันทั้งตีนะ
เองยังไม่
ไม่ได้อยากรับรู้ไอ้สัตว์
เองไม่ดีกับพ่อเองนะน้อง ป้าเอง พ่อเองอ่ะพ่อพ่อเองถึงมาเดียวตีเองแล้วโหน้องชาย ป้ายังห่วงเองอ่ะน้องต้องเข้าใจนะว่าเองลูกคนเดียว ใช่ ต้องเข้าใจนะเว้ย
กูไม่มีเมียไอ้สัตว์
กล่องตีวุฒไม่มีใครได้เลยครับพี่พี่ยูครับไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยครับ
คลิปตัวไหนนี่ได้เยอะสุดก็พี่ยูสี่สี่อันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอโชคอะโชคได้ป่ะน้องเองอะ
ขอขออนุญาตไปหนึ่งครับ
ไม่ได้เลย
พี่พี่พี่อยู่ครับผมขอข้าว
เอาเองไม่เคยได้เองไม่ได้สักอันเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เลยครับผมแคสบ่อยเลยครับคนเยอะมาก
อ๋อแต่ว่าคนมันเยอะใช่ป่ะ
เป็นร้อย
น่าจะเกินร้อยคน
แต่มันคุ้มเนาะใช่เหรอพี่
ทากะทากะพี่ขอข้าวหน่อยทากะพี่จะตาย
คนเขาทำกัน
ทากะ
เยอะด้วย
แต่งงาน
ทากะขอข้าวหน่อย
ก็
มาไปเจ็ด
เจ็ดหกสองขอข้าวหน่อย
เกินร้อยคนแน่นอนนะตรงนั้นนะบอส
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ครับ
ถึงเท่าที่พี่ ติดตามมาจากอันนี้นะครับนิตยสารนะครับเขาบอกว่า เขาเอามาแค่ชั่วคราวไม่ใช่เหรอไองานก่อสร้างอะ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับใช่
เอองั้นมันก็แบบเป็นผลดีของเราก็คือ ตอนนี้ก็ อยากให้ทำงานก่อสร้างกันอะใครไม่แคสอะครับ ได้ไหมแบบมันได้คริปโตไหนอะมันคุ้มไง
ได้ครับ
กล่อง
ได้ครับบอสได้
คนคนไม่มีอาวุธนี่ใครบ้างครับอยากรู้จัง นอกจากไอ้เหี้ยสองตัวปัญญาอ่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยดาร์ฟกับไอ้เหี้ยเจ็ดเลยเนี่ยโง่ชิบหาย
เอ้าคืออะไร
วันวันๆเดินตามผู้หญิงไอ้เหี้ยอาวุธไม่มี
คืออะไรเอ้า
เฮ้ยอย่าพูดเลยเพื่อน บ้า
ถ้าเกิดขาดบูน่าจะมี
คืออะไร
ดาวินฮาร์ดกับเวลครับแค่สามคน
พูดไปถ้ามันแรงมันแรงตั้งแต่แรกแล้วโอเคเนี่ย
จริงจริงเหี้ย ควยเดินตามหญิงซ้อนรถหญิงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย พาหญิงไม่ขับมอไซค์ควยแล้วเบรกไอ้เหี้ยเหี้ยดาบทรงมึงอะ ขับมอไซค์คันละห้าพันไอ้ควยให้หญิงซ้อนไอ้ควยเบรกเบรกแล้วบอกเอ้ยเธอ ไอ้เหี้ย ทำตัวนะมึง มึงมีบูยังวะไอ้ไอ้เหี้ยทับ ไอ้เหี้ย
ผมเหลือยี่สิบเจ็ดกล่อง
กู เห็นหน้ามึงแล้วกูแบบ กูสลดใจว่ะไอ้เหี้ยพูดจริงนะเว้ย
ผมผมเหลือยี่สิบเอ็ดกล่องเองเพื่อนได้ปากฉลามอ่ะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
จะอะไรคน introvert วะมิน
เออไอ้เหี้ย
จะอะไรคนโลกส่วนตัวสูงวะ ทุยไอ้เหี้ย
โอ้
โหเหี้ยกูด่ามึงเนี่ยไอสัตว์โหโหโหโอ้โหกูด่ามึงอยู่เนี่ย
โดน
โห ด่าแรงเกินเพื่อน โอ้เพื่อน ตบอยู่แป๊บเพื่อน
มึงมีผู้หญิงอ่ะแล้วแบบ คือเขาเป็นภาระมึงปะ ไอ้ดับ ฮะหรือว่า หรือยังไงวะ เพื่อนมึงเยอะจัดอ่ะ
ไม่ไม่มีเพื่อนไม่มี ฟาร์มเพื่อนฟาร์มเนี่ย
ฟาร์มอะไรวะ มึงฟาร์มอะไร
ผมผมซื้อรถ มาห้าร้อย ฟาร์มรอบเมือง
เย้
เอ้ยข่าวเรือจริงวะที่เฮียเจนั่งแจวเรือไปฟาร์มไอ้ไอ้เฮียขยะ
คืออะไรคืออะไร แจวเดียว
จนจัดไง
แจวเรือคืออะไรแจวเรือ คืออะไรเพื่อน โอ้เพื่อนอะไรจิ้มผมอย่างเดียวเลยเพื่อนเอ้ย
ฟาร์มรอบหนึ่งสองชั่วโมงไอ้เฮียที่เขาล่อไปสามชั่วโมงอ่ะควยแจวเรือไอ้เฮีย
เพื่อน
คืออะไร
นี่ซื้อรถมา ฟาร์มรอบเมือง มีมีน้ำผึ้งอยู่ สามร้อยอันในรถเพื่อนดูดิ
ใช่เหรอไหนไหน
เดี๋ยวผมกิฟให้เอาไหมคนละอันเลย
ไหนดูดิ
อ่ะ นายเลขอะไร
มีอะไรไหมเนี่ยวันนี้มีอะไรไหมมีอะไรมีอะไรจะไปละ
นายเลขอะไรเพื่อน
พี่ได้ได้
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร
นายเลขอะไร
จะบอกให้ฟาร์มสายงานเฉยๆแล้วจะด่าไอ้เหี้ยสองตัวเนี่ยมันไม่ยอมฟาร์มไอ้เหี้ย
ผม
แต่ก็หยิงไอ้ควย
ผม cast เพื่อนใช้งานอ่ะ cast ตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มละเฮ้ยตอน ตอนสสองทุ่มอ่ะ
นายนายน่าจะชำนาญนี่นายก็เป็นพวกแคมป์นายแคมป์อยู่แล้วเพื่อน
อ๋อ
นายชำนาญทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
นายแค
คนเยอะอ่ะเพื่อนสองร้อยบวก
นายตัวแคมป์เลยอ่ะ
เอ พี เอส เหลือยี่สิบอ่ะ เพื่อน คนมันสองร้อยอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยคนในแก๊งเดี๋ยวนี้เรียกไม่ค่อยมานะไอ้สัตว์ เวลากูเรียกนี่แบบกว่าจะมากันนะไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ
ผมมาไวนะเพื่อน
คือมึงแบบ มึงตามใจตัวเองกันกันจัดเลยไอ้เหี้ย คือกูจะมาเหี้ยอะไรก็ได้หรือว่าไงไอ้สัตว์
ผมไม่เกี่ยวนะ
ไอ้ดาบกูถามจริงมึงไอ้เหี้ยมึงมาเหี้ยอะไรมึงรักไอ้แจ็คมันอะ
รัก
มาเหี้ย
รักเพื่อน
โอ้เพื่อน
มึงไม่ต้องด่าคนอื่นมึงดูตัวมึงเองก่อนก่อนจะว่าคนอื่นมึงดูตัวมึงเองก่อน
โดนไปดิ
ตัวมึงเองก่อนไอ้สัตว์
โดนไปดิ
คืออะไร
อย่าคำพูดเยอะไอ้เหี้ยอย่าคำพูดเยอะ
คืออะไร
โอเค ทุกคนพยพยายามแบบว่าวันสองวันนี้ก็เดี๋ยวทำไซต์งานครับ เดี๋ยวแยกย้ายเลยครับ เดี๋ยวอยู่แค่ตรงนี้พอ ทำไซต์งานครับ เอาคลิปตัวไหนพวกกล่องติวุฒนะเจอกันครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเคลียร์ไอ้สองเนี่ยโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามึงเอาเสื้อ
สวัสดีครับ
เปื้อนปูนนะมึงโดนนะกูโดนกูหมั่งนะไอ้สัตว์
พี่ดาบพี่ดาบไปฉาบปูนพี่ดาบพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเคลียร์
ไปผสม
ไอ้มานี่เดี๋ยวกูลงเซตเซตหมูให้มึงดูมาเดี๋ยวลงเซตหมูให้มึงดูมาไอ้สัตว์ไอ้พวกแคปมานี่ดิเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวปัญหาเอ้ย
เซตหมู่
เหี้ยเขาอยู่ด้วยกันลืมๆแม่งมีปัญหาอยู่ ไม่กี่ตัวไอ้สัตว์คนอื่นเขาทำงานกันลืมลืมลืมมีอาวุธกันใช้กันหมดนะไอ้เหี้ย
ไอ้นะเพื่อนไอ้เหี้ยทำดีๆเพื่อนนะครับ
อะไรผมมีเยอะกว่านายอ่ะเพื่อน
ทำดีๆเพื่อน
ผมฟาร์มอยู่เนี่ยผมมีตังค์ตั้งหลายแสนนะ
เย้นะเขารวย
ผมมีสี่แสนเนี่ย ผมเนี่ยรอซื้อกล่องอยู่เนี่ย
กล่องอะไรเพื่อน
กล่องตีอาวุธไงผมจะได้ละอีกสองวันรับประกันความได้
เย้ หล่อ เพื่อนอะไรหล่อนะเนาะ
เพื่อนเนี่ยไปฟาร์มกับผมไหมมีรถอยู่เนี่ย
จะไปนี่เพื่อนขอใส่สายงานเพื่อน
ผม cast ได้ดินายไม่ cast หรือไง แต่ว่าไปแคมป์งานอ่ะคุ้มนะได้คลิปตอนไหนก็ นำละฟาร์มตั้ง
คืออะไรคืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยเพื่อน
นาน โหลมันโทรมาทำไมโง่ประชุมแก๊งอยู่
ไอ้เฮียแจ็คมันลงทวิตคืออะไรเพื่อนแจ็ค คืออะไรแบบ
เอาไง เอาไงดี จะไปนอนแล้วนะ จะได้ไปนอนแล้วนะ ผมซ้ายมาทั้งวันคอแห้งหมดแล้วนะ
ไอ้ดาวว่าไงเพื่อน
ฮะ
ว่าไงเพื่อนนะ
คือให้กูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้นะ
ว่า จะได้ปากสลามแล้วนะแต่ว่านายหายโกรธได้ไหมล่ะ ได้ไหม สัญญากันก่อนดิ ได้ปากสลามละ
ปะ
สองวัน
ไอ้ดาบไปเจ็ตไปนี่โปโลปะ
ได้ไหม
เดี๋ยวผมจัดการเองแจ็คเพื่อนฝันดีเพื่อน
เออ
จัดการฮะ
เปียกก็รู้กูไปใช้ปะน้อง
มานี่มานี่มานี่เอ้ยไปเก็บรถ
ไม่มึงไม่ต้อง
เฮ้ยไอ้ดาบไปเก็บรถเสียวๆของนายดิเพื่อนไปไปรถผมเดี๋ยวา
ทำ